อีกไทยอาก่อนไทยอาก่อนนะฮะเชิญครับ
ค่ะก็ฝากติดตาม Love Sick Season 2ค่ะ วันที่ 10 พฤษภานี้นะคะ ก็ติดตามว่ายูริจะเป็นไงบ้างในซีซั่นนี้นะคะ
เอานะครับต่อมาเป็นฝั่งนี้ก่อนดีกว่านะฮะ ไทยทานุก่อนก็ได้เชิญเลยครับ ท็อปแท็บท็อปแท็บท็อปแท็บก่อนท็อปแท็บ
ก็ครับผมก็ขอฝาก Love Sick ซีซั่น2ไว้ด้วยนะครับผม
แค่นี้สั้นมากอ่ะต่อไปเชิญครับ
ขอฝากซีซั่น2ด้วยนะครับ พวกเราจะทำเต็มที่ครับ
ใครอีกใครอีกใครอีกใครยังไม่พูดใครไม่พูดนะ เอานี่ก่อนเอาซิงก่อนซิงก่อนซิงเชิญครับขอไมค์ตรงนี้นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ ขออนุญาตอาจารย์อ่ะพูดนิดนึงครับจะได้ครบๆคนนะฮะเดี๋ยวงอนนะฮะ
ก็ ฝากติดตาม <laughs> ฝากติดตาม Love Sick ซีซั่น2ด้วยครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีงานก็ฝากงานร้องเพลงด้วยครับ
ไปขายของไปอีก ต่อไปกันสมายฮะเชิญครับกันสมายครับ
สวัสดีครับ กันสมายครับผม ก็ ฝากงานร้องเพลงของเราทั้งคู่ด้วยครับผม
ออกอัลบั้มไหมฮะออกอัลบั้ม
หากินได้อยู่อย่างเดียวครับผม
ต่อไปพี่กัปตันก่อนกัปตัน
ก็ อยากขอขอบคุณทุกๆคนก่อนเลยนะครับสำหรับความสุขที่มอบให้ พวกเราทุกคนนะครับ ทั้งพี่ๆผู้จัดพี่ๆทีมงานแล้วก็น้องๆซีซั่น2แล้วพวกเราเองด้วยครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับด้วยนะครับผมที่ให้เรามากถึงขนาดนี้ครับผมถ้าเกิดไม่มีพวกคุณก็คงไม่มีพวกเราครับ
โอ้ สุดท้ายสุดท้าย ไว้ครับ
ก็วันที่ 10 พฤษภาคมนี้นะครับ อย่าลืม
แค่นี้เหรอ
Love Sick นะครับซีซั่น2ก็ฝากด้วยนะ
เอานะฮะแล้วต่อไปมีไหมอ่ะ หมดแล้วนี่พิธีกรไปเลยอ่ะตอนนี้นะขออนุญาตให้น้องๆนะฮะเดินเอาของไปเก็บแล้วกลับมาอีกทีนึงฮะเชิญเลยครับเพราะของเยอะเหลือเกินเนี่ยให้ใครจ๊ะไทยอา ไปเก็บก่อนนะ ตอนนี้ขอเชิญผู้ที่ร่วมประมูลทั้ง3คนบนเวทีขอเสียงปรบมือด้วยถือว่า